เรากำลังจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ
ช่วงนี้เป็นเขตพื้นที่ป่าสงวน มีแค่นาเต็มบ้านเท่านั้นที่มีนอสสาม
แขกรับเชิญแขกรับเชิญค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญ
นอกนั้นเป็นที่ดอกหญ้าอยู่ป่าสงวน
สั่งตรงจากภาคใต้ค่ะค่ะ
เขาที่ทำให้ทางให้ชาวบ้านทำกิน อันนี้สระใหญ่
อันนี้จะแม่เงินกูกระเป๋าเรา
สระใหญ่หมู่บ้าน
ไปหาเงินกระเป๋าแบบไง
ขาด มันละมวนเท่าที่พี่กาย อืม ค่านั่งรถไถอะนะ เราก็เติมน้ำมันเนี่ยมันเก้าบาทค่าบาท
โอ้ขอกระบาลต้องเป็นหรอมันเหรียญบ่ได้เหรอน่ะ
เอาขึ้นมาอีกคนโอ้ยมองไปแต่แกนอยู่มองเห็นหอดมันก็เด้อตามันก็สูงแบบก็เลยมองคนหอด เออ อยู่คลองคนหลอก เฉพาะรถไถเขาได้หมดนะ
สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ มื้อนี้ขึ้นภูครับเมืองบรรยากาศภูเขาเนาะ ผู้หลายคนก็สิว่าภูเขายังคือมีทุ่งนา ภูเขาแท้แน่นอนครับพุ่นแนมเบิ่งพุ่นละพุ่นไกลๆพุ่น เนาะ ขึ้นภูเขาหาเห็ดครับมื้อนี้ แต่ตามคำแนะนำของเพื่อนแต่เนาะอยากเห็นเก็บเห็ดระโงก แต่ว่ามาสายครับมาสวยมื้อนี้ สวยแห้งสามโมงกว่าสี่โมงละ จักสิพอส่ำใด เนาะ เดี๋ยวหอดป่าแล้วจังว่ากันเนาะ อ้าว หนึ่ง ระวังเด้อ <laughs> พักดังปืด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 
ไอ้แก้วย่างหัวใจเลยพี่
หลัง วันนี้มากับทีมงานครับหลายอยู่ บรรยากาศครับ โอ้ เขาลงนี้เนาะ
อันนี้แกงยาว
เห็นแล้วครับดอกแรกดอกแรก
เขาเรียกว่าแกงยาวนี่แกงยาวเหรอแกงยาวใครเองบ่ บาน มันอยากบานมันเขาบอกให้เอาเลยนะ
แนวนี้เขาบอกเอาเนาะเพราะเห็นรอยเก็บแล้วนี่
แม่นครับเขาบอกเอาหัวมาไปมันกับมามันคือสับ
กว่าสิได้เมื่อ
ว่ามันรับหมดแล้วเหรอ้
โอ ยอันนี้ก็พอดีครับ
พอเขาได้เบิดเขาได้เบิดได้
นี่นี่ก็คือต้นนี่นี่นี่ โอ้นี่เป็นหมูเลยเนี่ยสองสามดอกเนี่ย
นี่เด้พอระบาย
มาเพ่มาเพ่
มันหาไปเลยนะครับ
สาม
บางที
กันมองนั้นมันอยู่หลายมันก็สิเป็นยิบตัวดอก
อุ้ยนี่ก็สาม
ถ่ายตอนคิดว่าปะ
โอ้บักหลายนึง
นี่ข้างใต้นี่ดอกบัวใหญ่นี่
โอ้บ่เห็นดอกนั่น
นี่ ดูตรงนี้สิ
ดู
อันนี้มันบานแล้วใช่ไหมคะสอง
อ้าวสองดอกตัวนี้
ดอกโอ้
ดอก อืม
มีเพื่อนด้วย
อืม
บรรยากาศน้ำป่า นี่นะพี่น้องมันจะสิเกิดอยู่จังซี่ล่ะ
เชื่อไปเลย
ไข่ครับไข่
นี่รวมมาเป็นเรื่องสูง ไม่แน่ใจว่าเอาไป
โอ้ขาดครึ่ง
นี่ก็ไข่ไหมครับ เอาโบราณคนเขาเหลือกเอาเหลือกเอามาทีหลังครับ ตัวนั้นก็ใช่ครับ
โอ้
น่าจะเก็บเอาละ
อันนี้ก็สิ
เอามาทีหลังเราก็ได้น้อยหนึ่ง
<laughs>
ถ้ามาสดก็ได้เยอะอยู่ เอาโบราณมันเถื่อนเลย
มันต้องค้นเล็งถูกป่ะฮะ
มันต้องเหลืออยู่
เนาะเดี๋ยวเล็งซะดิเอ๊ะกดเล็งก็บ่ได้กรีดยาง
เห็ดปลวก
เฮ็ดไข่มั้งแนวนี้ แมนบ่ ถืออยู่บ่
มันกินกินได้ไหมคะเห็ดไข่
ถ้าเป็นเฮ็ดไข่อีหลีก็กินได้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าบ่หนาแมน นี่
เห็นละโงก
โอ้พุ่นดิพุ่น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  เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่
เห็นป่ะ
เป็นหมู่สามหมู่สี่
ปูขางขางหิน
โอ้มันจะอยู่แนวนี้
ถ้ามันออกมันจะเป็นออกเป็น
โอ้ย
เป็นหัวเป็นหมูแบบนี้ล่ะ
พี่น้องหมู่สาม
อืม อ้ายหนูนั่นออกมันแล้วดอก
รีบเลย
ครับ
รีบไปก็เลย
เหมือน
โอ้เนาะ
หน่อยๆกัน
อืม
เหมือนของแม่แกก็ไว้เป็นสิบปีนู่นนะคะ
มันไม่รีบมันก็ไม่เท่าไหร่
ไม่รีบค่ะ
เพราะ
มันเดี๋ยวนี้ยางมันถูกด้วยค่ะมัน
โอ้ ย
แล้วแล้วยางมันเยอะ
เป็นหมู่ครับอยู่นี่อย่างน้อยก็สองสาม
ใช่ค่ะมันหาคนมากรีด
โอ้ สอง โอ้
ย่างผ่านไปบ่หัน
ย่างด้วยสิเหยียบ
เออย่างผ่านไปบ่หันก็ยังบ่เห็นกันนะ
เฮ็ดไรเห็นบ่ครับ
แม่น อืม
โอ้นึกว่ามันเฮ็ดปวกตาบที่แรกเบิ่งข้างในบ่แม่นอันนี้เฮ็ดหยังนี่ครับ
อันนี้เห็ดหมากยาง
โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ยไกลแฮงพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดผู้ เบิ่งเด้อพุ่น พูนย่างไป วงบักไก่พุ่นละ ครับ มากับเซียนเพิ่นเนาะ ไก่นำทางครับ สองคน พุ่นทีมกันยังอยู่พุ่นอยู่ โอ้ย เผาพี่น้องเผา บ่เอาครับ นี่ อันนี้จะเฮ็ดหยังเด้อนี่เด้อ นี่คือกันครับ นี่ครับเพราะ พ่อได้ปลอบใจอยู่ เขาเป็นต้นเนี่ยครับ
มองเขามองแกงดิ
มะพร้าวมะแกงดิน
โอ้โหที่มันปิดวืบปิดวืบนะ
แม่นมันเป็นพืชกินแมลงได้นี่
อืม
อืม
เดี๋ยวสิมาเอาไปขยายพันธุ์
อ่ามันบ่ปิดวืบเลย
เขาเอาข้าวเหนียวใส่ข้างในแล้วก็นึ่ง
นี่เลยนะ
ตัวนี้เยอะ
นี่แหละแต่จังหวะมันคือกัน
เอาไปจังหวะให้กันได้
อืมนี่ดีทางหันหน้ามาเป็น อืม
โอ้เยอะแยะ
เห็นหมองเฮาเลาะมาตั้งไกลให้ก็เฮ็ดหมองเดียวเลย
เพิ่งเห็น
นี่มองอ้อมหัวนั่น
คิดดูเขามาหาแต่ตอนกลางคืน
ของคนมีเจ้าของเจ้าของมันมีเจ้าของเหรอคะที่อ้อมหัวไว้ตาม
ประมาณเห็น เขาสอน
เขาจับที่จับจอง
ลองไว้
พี่น้อง
งอเดี๋ยว
อันนี้แหละครับนี่
แม่นอะไรน้ำกันอะไรมันเกิดน้ำกันก็ต้องแม่น้ำกัน
นี่ก็แม่น
อันครับ
เออ เอาไป
เก็บไปเลยเก็บไปเลยห้อง เอาสิบโลพ่อเปล่าไหม
โอ้หนึ่ง
โอ้สิบโลผมไม่เหมือน
อะไร
แล้ว
พูดว่าเป็นมู
จนพอ
เรามีความบังเลยสิบโล
เริ่มมา
อืม
เป้าหมายสิบโล
ไม่ครับ
อ๋อ
บนสิบโลเพราะว่าเมื่อนะ
เออยี่ฟังอีกอู้ ไป
เยอะเลย
ที่เสาเมื่อยแน่
เดินมา
อุ้ย
นะครับ
นี่
คนละงามครับขาว
โอ
โอ้
้
ท้องดอกครับ
นี่ดอกหนึ่ง
อุ้ย กระดัดออก ตอนเมื่อกี้เลย มันออกแล้ว แดดแดดฟังออก
โอ้เดี๋ยวต้องจะเริ่มออกนะครับ
ว่ามันหมักแดดมัน
โอ้น้อยๆเนี่ยเอาไว้สักก่อน
เชื่อไหมครับอาจจะมีป่ะ มีขากัน
พออีกแล้วพออีกแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออโอ้ยคือเถ่าแต่ละ เอาอยู่บนนี้
นั่นน่ะ
โอ้โห ว่ามัน
เออเอา
จมมาเบิดหลอบ
มันต้องไปหาละละลายตาคนตัวขอยางนะครับอ่ะ คนคนแหละนี่เลย
โอ้คนมีหมูคนนำตัวนี้ อืม อ่า หมูนี่เลขสามครับ ทีมงาน
เดี๋ยวนอน
เพราะว่าคนมันมาหลายว่ามันจะหลอกคนนะ
เฮ็ดหยังเนี่ย
โอเค อุ้ย
เจอแล้วดอกมือเลยมันบ้า
เด้อ นี่ฝ่ามือกับอันนี้ซ้ำกันพอดี
โอ
อันนี้คือ้เห็ด
ยเฮ็ดลูกงูขาว
เห็นลูกขาว
ไอ้ที่เป็นไข่ตะกี้แหละแก้ว อ๋อนี่ไข่ครับ
เราจะฟาดปีนผู้ได้ป่ะ
มาหันเห็นแม่นี่เห็นไข่ ครับ
อันให้ลูกมัน
มัน คนมันเพื่อนอยู่ มันช่วยอยู่
นั่งเครื่องนี้
มันตั้งกันเพื่อนเลย ถ้าใช่ป่ะที่ไหนปะ
ให้เพิ่งลิ้นมา
โมโหคือกัน
โอเคครับให้ผมศาสตร์ที่ไหน อ่าขึ้นผมเอาแล้ว ถ้าเราเป็นคน
โอ้ย
หัวนู่นนั่นแหละนั่นแดน
ยังไงด้วยครับ
พอมาซ่อนมันมา
มีสี
มันมาสมานี้มองมองหันมองอันน่ะฮะบันชวน
บอสาคู่อนุ่มหรือไม่เป็น ว่ากินได้เยอะ
อู้อุ้ยหลายนั่นแหล้วเนาะ
แต่กินได้นะเนี่ย
เออแม่นหลายอยู่
มันยังมันยังยังมัน ยังแข็งอยู่
ทางลงมันสิมองได้ หาอีดี
ผู้เดียวเนาะคนนี้เนาะ
นี่แหละนะฮะ มียังมีแล้วนะ
มีบ่ฮู้เพิ่นอยู่บ่
กล้วยไม้ป่า
อันนี้กล้วยไม้กล้วยไม้ฟ้าเนี่ยงามไหม
ค่ะ งามงาม
ก็ไม่เห็นใช่ไหมป้า
กล้วยไม้หิน
ใช่
อู้
โอ้สวยเลยสวยเลย
เอาไปปลูกว่าต้น
ดอกเดียวครับบ่มีหมู่
เดินไปเรื่อย
ใส่ผลยัง
สวยเลยสวยเลย
ธรรมชาติที่คนใช่ไหม
ต้องเห็ดมองกัดหนำไป เอาไปใช้นาแรง
พี่หนึ่ง พี่ต้นเดินผ่านไปได้ยังไง
อะไร
นี่ อ่ะ ได้ห้ากิโลแล้วค่ะ
ถึงยังว่าพี่น้อง เท่าละ เท่า เน่า อืมเพิ่งที่เราตามหาตัวนี้ แต่ว่าเน่าแล้ว
อืม โอ้
โอ้
เดินกลับมาพี่ โอ้
โอ้ยมีห้อยกัดครับ เอา โอ้ว้าว
โอ้คือเป็นผู้มันแท้
พ่อคู่หนึ่งครับ โอ้ย
นี่บ่ทันพ่อพ่อดอกแค่โดนมัน
โอ้ยได้แต่ดอกเอาไปเป็นเป็นเสือ โอ้
ขอเฮ็ดถึง
ยักษ์
เออ
โอ้ยเดี๋ยวข้าจับไปว่าอันนี้ ยางหัว
อลังการบ่
อืม
ครับ เออเออเล่นโหลดเล่นโหลด เดี๋ยวลูก
เอาสรุปยอดของมันนี้ครับ เต็มที่ อัน อันนี้เห็ดกอใหญ่เนาะ จุ่มนี้เป็นไข่ครับ เหลือนี่คือ สวยๆ
ยังนี่เฮ็ดยังไงเอ่ยเฮ็ดพ่อเล่นปอ โอ้โห โอ้โห